ครับ วันนี้นะครับ มาหาหน่อไม้นะครับ มาเอาหน่อไม้นี่นะครับ ได้ทั้งเบิด 10 หน่อนะครับ เพื่อที่จะไปเฮ็ดกับข้าวกินนะครับ ช่วงเย็นนี้ครับ เป็นหน่อไม้ น่าจะเป็นหน่อไม้เลี้ยงมั้งครับ นี่หน่อไม้เลี้ยงครับ บ่มั่นใจ <laughs> หน่อไม้เลี้ยงบ่ครับ คือหน่อไม้เลี้ยงนะครับ นะครับ กอนี่นะครับ กอนี่นะครับ เอาไปแล้วสามรอบแล้วนะครับ สามรอบนะครับ รอบเมื่อกี้น่าจะ 10 กว่าหน่อครับ รอบแรกๆ นั่นพี่น้องเพิ่นนะครับ แปลงนาข้างกันนะครับ เพิ่นมาเอาไปนะครับ บ่รู้ว่าเอาไปจักหน่อ นี่นะครับ รอบนี้ได้ 10 หน่อนะครับ ยังมีอีกอยู่นะครับ กำลังเกิดขึ้นมาครับ น่าจะอาทิตย์หนึ่งพอดีนะครับ น่าจะปานนั้นได้นะครับ น่าจะเก็บได้ อันนี้ยังบ่ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ยาวแล้วนะครับ ยาวแล้วนะครับ เกินคาดนะครับ น่าจะประมาณจัก 4 มื้อพอดีนะครับ จะว่าแก่ นี่นะครับ ได้กับข้าวแลงแล้วนะครับ ก็ส่วนที่เหลือนั่นน่าจะเอาไปเผานะครับ เผาเฮ็ดหน่อไม้ หน่อไม้ไว้ที่ซุปนะครับ ไว้ซุปในช่วงพุ้นละ เกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวพุ้นละนะครับ จ้างพี่จ้างน้องเพิ่นลงเกี่ยวข้าวนะครับ ถือว่าปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับ ต้องเก็บไว้นะครับ เก็บไว้